ขอกราบสวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้กลับมาพบในช่อง YouTube ของอาจารย์หม้อกันอีกแล้วนะครับวันนี้ได้นำเอา พระร่วงหลังรางปืนกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวัดพระปรางนะครับอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ สนิมแดงลูกหว้านะครับสนิมแดงลูกหว้าดูความงดงามของพระองค์นี้นะครับใครชอบนะหลังไมค์ได้เลยเบอร์ขึ้นที่หน้าจอนะครับศูนย์ เก้า สี่ หก สอง ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งครับ สนิมแดงลูกหว้านะพระร่วงหลังรางปืน สนิมแดงลูกหว้านะครับกู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปรางที่คนรู้จักกันทั่วไปนะครับอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับเอาชมพระกันเลยนะครับวันนี้ผมขึ้นตัวหนังสือโฆษณาไปหน่อยครับขึ้นเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอรับชมกันเผื่อใครชอบหลังไมค์ได้เลยนะครับใครชอบนะครับ หลังไมค์พระองค์นี้เนื้อสวยสนิมแดงลูกหว้านะครับสนิมแดงลูกหว้าหลังรางปืน หลังแดงรางปืนนะครับท่านผู้ชม ท่านใดสนใจนะครับหลังไมค์โทรคุยได้นะครับโทรคุยได้หลังไมค์ หาดูหาชมได้ยากนะครับพระสวยๆงามๆแบบนี้นะครับ อาอายุเก่า ประมาณแปดร้อยปีได้ครับพระองค์นี้นะประมาณแปดร้อยปี กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดพระปราง ศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยครับท่านผู้ชม มาชมกันต่อนะครับชมกันต่อได้เลย ท่านใดท่านใดชอบนะครับท่านใดชอบอยากเป็นเจ้าของก็โทรมาหลังไมค์ได้เลยนี่ด้านข้างนะครับงดงามนี่ด้านหลังครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังหลังรางปืนแต่ละองค์แต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันครับมีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับ มีหลายพิมพ์หลายบล็อก สนิมแดงลูกหว้างดงามนะครับท่านผู้ชมครับ งดงามพระองค์นี้งดงามนะครับ ถ้าไม่มีใครสนใจผมก็เก็บ ไว้ใช้เองนะครับเก็บไว้ใช้เองท่านถ้าสนใจก็โทรติดต่อมาได้นะครับสอบถามได้คุยได้นะครับท่านผู้ชมสอบถามราคาคุยกันได้ราคา คุยได้ เอาชมกันต่อนะครับตอนนี้ตัวหนังสือจะขึ้นปิดบังพระหมดความงดงามจะไม่ค่อยเห็นแต่ผมจะมีเป็นบางภาพนะครับส่วนมากผมจะเน้นตัวหนังสือ ตัวหนังสือให้ท่านผู้ชมดูว่ากู่ไหนหลังรางปืนสนิมแดงลูกหว้า เป็นวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับวัดพระปรางศรีสัชนาลัยนะครับ ผมจะเน้นวัดนะครับผมจะเน้นวัดลูกเดียวให้ตัวหนังสือพระที่ผมลงเนี่ย มันงดงามนะครับ พิมพ์นี้พิมพ์นิยมทั่วไป